เปิดบ้านไก่ภาษิตยอมยกเก้าอี้ให้สรยุทธ ย้ายเก้าอี้หลีกทางให้สรยุทธ เปิดบ้านไก่ภาษิตแท้จริงมีน้องสาวอยู่ช่อง 3 แต่คนไม่เคยเห็น ทั้งหล่อทั้งเก่งความสามารถหลากหลายสำหรับผู้ประกาศข่าวชื่อดังไก่ภาษิตอภิญญาวาทวัย 40 ปี ต้องบอกเลยว่าเขาอยู่ในวงการนี้มานานมาก มีแฟนๆข่าวติดตามเขาอยู่ตลอดเลย เฝ้าหน้าจอดู ไก่อ่านข่าวทุกวันนี้ วันไหนไม่ได้ดูหรือฟังก็จะไม่มีแรงไปทำงานกันเลยทีเดียว ซึ่งไก่เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 2 ตุลาคม พศ 2524 ที่จังหวัดนครสวรรค์ จบการศึกษาระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษาจากโรงเรียนลาซานโชติรวีนครสวรรค์ มัธยมศึกษา 1-5 จากโรงเรียนนครสวรรค์ จากนั้นสอบเทียบเข้ามหาวิทยาลัยได้โดยไม่ต้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับพระราชทานปริญญาบัตร วิศวกรรมศาสตร์ บัณฑิต วิศวกรรมโยธา จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ต่อมาได้รับประกาศนียบัตร ผ่านหลักสูตรนักเรียนแลกเปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยไซตามะประเทศญี่ปุ่น ไก่มีน้องสาวหนึ่งคนคือกวางภัทราอภิญญาวาท ซึ่งก็เป็นผู้ประกาศข่าวทางช่อง 3 HD เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ไก่เข้าทำงานในสายงานโทรทัศน์ เริ่มด้วยการเป็นผู้ประกาศข่าวช่อง 7 สี ต่อมาเป็นผู้ประกาศข่าวทางช่องไทยทีวีสีช่อง 3 โดยทำหน้าที่ผู้รายงานข่าวครั้งแรกในรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ จากนั้นก็ได้มาอ่านข่าวในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ และทำมาตลอดจนถึงปัจจุบัน ก็มีแฟนๆข่าวติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ชื่นชมในการอ่านข่าวของเขามากๆเลย และในวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเปิดดูบ้านของไก่ผู้ประกาศข่าวดัง บอกเลยว่าสวยน่าอยู่มากๆเลยทีเดียว แถมยังอบอุ่นเรียบง่าย ภายในภายนอกตกแต่งเป็นแบบมินิมอล โทนสีขาวเกือบทั้งหลังเลยทีเดียว มองดูแล้วสบายตาสุดๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของไก่ เจ้าตัวก็ได้มาโพสต์ภาพบ้านของตัวเองพร้อมกับประกาศให้เช่าแล้ว โดยระบุว่า ทาวน์เฮาส์ผมเองครับ ให้เช่า ทำคาเฟ่ออฟฟิศ อยู่อาศัยใกล้รถไฟฟ้า ทางด่วนจตุจักร เซ็นทรัลลาดพร้าว เข้าออกได้หลายทาง วิภาวดี พหลโยธิน ปฏิพัฒน์ ใครมาเช่าก็คือเข้ามาอยู่ได้เลย เพราะตกแต่งไว้สวยมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังอยู่ช่อง 3 แต่แค่ย้ายที่นั่งมาเป็นข่าวค่ำ หลังจากสรยุทธกลับมา ยอมหลีกให้พี่ชายที่รักได้กลับมาทำงานตรงนี้อีกครั้ง